กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อ และกราบสวัสดีพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย กำลังสิป้อนข้าวน้องแบงค์อยู่ตอนนี้ เป็นไง แซ่บอยู่ อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะคนสวย
เจ็บแข้วแล้วบ่อยากกินแหละ
พอจะกินอีกจักสองสามคำดิลูก กินอีกจักสองสามคำไป กินอีกจักสองสามคำ ตอนเช้าๆ มื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแม่เฒ่าเฮ็ดหยัง เอ้ย นึ่งข้าว สุกแล้วผัดนี่นะ เฮ็ดอิหยังแม่เฒ่า
โอ้ย ห่อข้าวต้มผูกแขนสาวทอ
แม่เฒ่าห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย สิผูกแขนหลานน้อยจักหน่อยนี่แหละ จักโมงผูกแขนนี่แม่
8-9 โมงแล้ว
พอดีเปิดฮ้านแล้ว บ่าวเฮืองก็สิลงเปิดฮ้านก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิขึ้นมา ห่อจักห่อแม่
โอ้ย จักสี่ห้าโคมก่อนแล้วอีกนะ
ห่อจัก 10 โคมพี่น้องเอ้ย ผูกแขนอันหลานน้อยหั่นแหละ ท้าวโชคทวีนะ น้องสาวเพิ่นก็ลงแต่ไพแหละ มะกล้วย ต้มแซ่บได้มะกล้วยซั่น แม่เฒ่านี่เซียนห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย ฮะ
เป็นอะไรข้างห้อง
เป็นอะไร เนี่ย
1 โมงจน 4 โมงเช้า ข่อยนั่งข่อยจะสิตาย อาคารมาเปลี่ยนระบบใหม่แล้วมันบอกให้มานอนตอนหัวค่ำ
กูบอกแล้วว่าตอนค่ำอย่าให้มันนอน แล้ว
เรื่องนี้นะขามกันอะไร โอ้ย ได้ยินอยู่เรื่องไอ้พวกปะเรื่องก็สิรำคาญ
กูอยู่ว่า อ้าว อัน มึงได้ยินอยู่ กูเว้าตอนนั้นเว้นๆ นะ กูนอนเว้ากันน่ะบ่ มึงได้ยินอยู่ เออ กูอยากกลัว เอาแล้ว
แต่ 1 โมงจน 4 โมง อยากตาย อยากเป็นบ้า ไอ้คันก็ถีบไอ้ห้า เขาก็ถีบไอ้คัน
อ้าว มันนอนเว็นเด้ มันก็บ่อยากนอนแล้วบาดนี้ ห้องนอนเว็นเนาะ มันก็ตื่นแล้วบาด เฮ็ดได้ไห้บ่ อยากอุ้มตลอดวะนะ ตายเลยเนาะ
อันนี้ข้าวมือแล้วก็ไห้ มาเลย โป่งแล้วก็มืนตาหลด มันมาไวอยู่แท้ อันนอนแล้ว อันโป่งลงเลยมืนตามากโลด ตาใส่จิ้งหรีดอยู่
มันติดอุ้ม มันตายบาดนี้ มันติดอุ้ม ตั้งหน่อยนี่แฮงคักแล้ว ตั้งหน่อยมืนตาได้ มันเห็นหุ่งนี่ โอ้ย แฮงกะไห้ อยากล่อแล้วนี่ อยากออกไปนอก
นอนแม่ จะว่ามันบ่เข้าใจ ว่าจะบ่ต้องเว้าเขาอะ
นอนแม่ มันบ่อยากนอนก็คุมมันนอน อยากหัวเด้
มีลูกน้อยโหดอีหลี
มึงก็เอาอีกผู้หนึ่ง ตั้งหน่อยวิทย์ผู้นี้ <laughs> มันจึงได้เลี้ยงบาดเดียว ว่าอยากหัว มันกะ คันมันเข้าใจมันสิ ห้วย บ่อยากนอนก็สิคุมนอน
ฟ้าส่งกระปั่นเอามือโลกโลอยู่ แต่ 1 โมงจน 4 โมงเช้า
กลัว เอาแล้ว กลัวเอาแล้ว
กินนมแล้วก็จนนมน่ะเกลี้ยงเต้า จนบีบบ่ออก กินแต่ 1 โมงจน 4 โมงเช้า แล้วจะกินได้ไหมกิน
เราอยากเนาะ เราอยากเลย เราก็กินเลย
ลูกพ่ออีหลีเหรอ
พ่อก็ว่ากินคือกันเนาะ
ดูดได้ดูดแต่ 4 โมงเช้า แต่ 1 โมงจน 4 โมงเช้าดูดนม
อ้าว ก็เบิ่งแต่ปากเนี่ยอยู่ซื่อ เราอยากเนาะ เราอยากแค่เฉยเลย
เพราะว่าอันกูเห็นแววก็สิได้กินนมฝุ่นแล้ว
อ้าว บีบอันบ่ไหวแล้วก็เริ่มถอยแล้วบัดนี้เนาะ
มันบ่ไหวทั้งให้ดูดเต้าทั้งให้บีบ บีบอยากออก
จนนมบ่มีบ่ แต่หัวเลยเนาะ เราอยากเนาะ
กำลังสินอนอยู่เลย ก็นอน เฮ้ย อ้าปากอยู่เลยได้ ลูกอะไร เฮ้ย อ้าปากอยู่เลยได้
อ้าปากอยู่เลยได้ หรือว่าติดหัวนมบ่จัก บางเทื่อก็อิ่มหัวนมหั้นเด้ แล้วก็อยากดูดบัดนี้
ก็มันสะบักแล้วก็ไห้
ตายเนาะ
สะบักแล้วก็ไห้ สะบัก
เมือสวรรค์ก็คือสิบ่ได้ขายเครื่องดอก อันอมหูด อมหูดอยู่หั่นแหละ
เอาบ่เห็นแววก็สิได้กินนมฝุ่นแล้ว
ลูกก็อม เมียอันแม่ก็หูดนมออก ตายแล้วเนาะ
มันบ่มีน้ำนมเว้ย มันกินนะโพดเลย
กินน้ำฮ้อนหลายๆ เลย
จากที่มันไหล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 แล้วมันจนบีบจนไม่ออก
จนบ่มีนมบ่ <laughs> ไม่อยากหัวได้บอกมาแล้ว
กินคือหมู่ก็ไข้ได้
มึงก็ทำใจ โอ้โห หนทางยังอีกยาวไกล
กินคือหมู่ก็ยังไข้ได้ สมมุติว่าชั่วโมงหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง หรือว่า 30 นาทีกินเทื่อหนึ่งยังไข้ อันนี้กินตลอด ไม่ได้ มีแต่ไห้มีกินตลอด
ใส่ปิ้งแบบไปกลางเว้นเลยยามเฮาอันนั้นแหละอันยามเฮาตื่นน่ะพะ นอนได้บัดกลางคืนยามเฮาสิพักผ่อนเลย
มันนอนแต่หัวค่ำพอนะพลิกหลอกมันนอนหัวค่ำนอนเวนนอนเทิงอีก
พี่โก เว้าคือเพิ่นหามันได้ได้ปลุกมัน
พอนะเปลี่ยนระบบใหม่ได้ปะนี่เริ่มผ่านมันนอนตอนหัวค่ำมันพูดว่ามันมาเล่นมันสิเล่นเลยมันเด็กหน่อยว่า15 มื้อ
เปลี่ยนก็คือเก่าแล้วมันสิปลุกมันทบตื่นบ่ต้องนอนลูก เช้าจึงนอนเด้อ
หน่อยสิปุ๊บไม่ได้
นั่นแหละ ทำใจนั่นแหละ
ว่าไพ่ไปนอนเต้นได้ดิ
ตั้งแต่2 เดือนนี่อันเรามื่นตาได้นี่เราก็อยากออกมานอกแล้วอยากออกไปนอกแล้วบาดนี้ เราก็บ่ได้อยู่บนเก่าแล้ว
ทำมันยังนอนไหนยังก็หามันบ่ได้เห็นบ่สิมีอุ้มมันก็นอนเฉย
ตุ่มผ้าห่มนะเพิ่นหายเลยได้แมวกูตุ่มผ้าห่มนะ
แม่มันให้แต่3 โมงเช้าไฟมันแต่ต้อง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 ในอู่เลย
อีแม่
จะ
อีเมจะตาแข็ง
ตาย
ประสาทขึ้นเจ้าอีเมืองวะกูยันแล้วขาบอกแบ่งกับพ่อแห้ง
โลกเลยเนาะ
อีเมืองท้อง
แต่ 3 โมงเช้าจ้องหดแจง
อีเมืองท้องใหญ่ตอนนั้นท้องกำลังใหญ่
เออ เออหลายเมืองว่าอันกูยันแล้วขาบอกแบ่งกับพ่อแห้งมึงเอามาไว้เด้อ มันก็ว่าเท่าคู่มือได้มันว่าพ่อกูยันอีเมียขาบอกแบ่ง
อีแม่ตอนนั้นเรากำลังแบบร้านเรากำลังลายนี่เลยเราเมื่อย
เมื่อยจริงเนาะเฮ้ย
บ่บอกแบ่งมันไห้อีหลี
มันบ่นอนแต่ 3โมงจนหดแจง
มันกินนมจนมันหักเนาะมันหักแล้วมันก็อยากกินอีกหักแล้วมัน
เมื่อยนี่เนาะไปแล้วนี่
กว่าบักท็อปอีกเฮาวะ กว่าบักท็อปอีกได้
อย่าเพิ่มบักทอบบ้านใหญ่อย่าเพิ่ม
เออเออตั้งหน่อย
เอ๊ะ3 โมงจนหดแจง
แล้วก็ บัดมันหูเมื่อโตวังหา6 เดือนนี่มันก็อย่าออกไปนอกได้บัดนี้มันแนมมันคันอุ้มมาในมันหายถ้าออกไปนอกแล้วมันเศร้า
จงจะตายแต่ละคนน่ะ
แต่หัว แม่เฒ่าหับคอ
เฒ่าจงจะตาย
ใครดอกอีแมวมันเอาเองเนาะมันอยู่สวรรค์บ่ สบายอยู่ดอกเจ้า
อย่าเป็นประสาทคือสนุกง่าย
แล้ว บอกกะเกาอีกผู้นึงให้มันทันใส่ให้มันแล้ว เอาโทรศัพท์กูไปใส่มือแล้วใครเอาไปมา ไปก็เดินไม่เท่าต้องน้อยสิขึ้นมา
เออมาไว้เด้อ
ย้ายครั้งแรกก็ขึ้นมา
เออมาไว้ได้
บ่ได้กินข้าวดอกสิมากินข้าวอยู่พี่แหละ
เออผูกแขนหลานเด้อ
จ้า ลงตลาดก่อนพี่น้องเอ้ย สวยแล้วไปอ้วน เต้าอ้วนเตรียมเด้ออะไรโทรศัพท์กูไปใช้มือเออ โทรศัพท์แม่ หาโทรศัพท์
ฮะ
เอาหาโทรศัพท์ในมือโทรศัพท์กูไปใส่ เป็นภาษาร้อนคักไป ไปก่อนพี่น้องผู้บ่าวกระถายอยู่เอาน้ำลงในตุ้งนึงนะ เออเบิ่งข่าวสุกแล้วบอกเอาข่าวลงให้ก่อน ไปก่อนพี่น้องเอ้ย สวยแล้ว มีหน้าที่อัดประตูคู่มื้อพี่น้องเอ้ย รอข่อยแน่
พ่อเปิด
รอฉันให้ดู เอาติบข้าวลงให้เจ้านี่นะ ไป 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 ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไม่ต้องจอดให้แม่ลงนะคะ
ทำไมล่ะคะ
อยากให้แม่ไปส่งด้วย
โอ้ย รักแม่ขนาดนั้นเชียว
<laughs>
ใครรักแม่บ้าง ยกมือขึ้น ถ้าไม่มีเงินจะรักไหม ฮะ บ่
ตอบแม่
รักเพิ่นนะ เพิ่นว่าผาดปากเพิ่น <laughs> รักอีกแล้ว เว้าดังๆ ติแหละ คันแม่บ่มีเงินให้ไปโรงเรียนสิแพงอยู่บ่ แพงว่าซั่น บ่มีเงินให้ซะ
โอ้ย
นี่ใช่ว่าสิแพงคือฮ้องซะ
เอาเจ้านะ เว้าอันนั้นเว้า
ว่าหยอกซื่อๆ โอ้ย ลูกบ่แพงแม่สิแพงไผเนาะ พ่อไข่คือมาตาแดงแท้ พ่อไก่อยากนอนแฮงบ่เฮ้ย เจ้าของฮ้านเลยที่รัก มื้อนี้นะ ฉันสิขึ้นมาผูกแขน
จะสิขึ้นมานำไผ จะสิขึ้นรถไถ
แม่สิย่างขึ้นมา แม่พ่อไก่ขี่รถ
อ้าว แล้วเจ้า
โอ้ย
แล้วเจ้าสิย่างขึ้นมาเอง
แล้วก็สิย่างลงเองมัน
แล้วก็ไผสิมาหามเฮา
ฮะ
ไผสิมา
พ่อสิมาหา
แล้วก็ไผสิขึ้นมาจักโมง ไผสิ
โอ้ย จังว่าแม่ ให้พ่อพอให้
ไผสิบอกฮะ
ให้พ่อเขา
ไป
ไปพ่อประเด็นซึกผู้เดียว
ไผสิขึ้นมา 10 โมง โอ้ มันก็ปิดไว้ เดี๋ยวไผสิมาหา
ส่งลูกไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แวะซื้อนมได้เฮ้ย ได้ อย่าลืมเด้อ แวะซื้อนมให้ลูกชายลูกสาวข่อยก่อน
แม่ ไผสิ
เปิดได้ไหม เปิดตัว
ซื้อนมยังไง
มีหมอ
บอกเราใบลอยเด้อลูกเด้อ
ซื้อนมนี่หมอในใบลอยเด้อ
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ พังพื้นกันเว้าอันกันพี่น้องเอ้ย เว้าพื้นกันอันเรื่องออกลูกออกอีหยังนี่แหละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ
นมหยัง
กราบสบายดี อ่ะ เอาใบพันให้เราโลด ให้เราทอนให้ เขาบ่มีเงินทอน กราบสบายดีพี่น้อง
บอกเขาจะเอาใบลอย
ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ดีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเนาะ กราบสบายดี ใบพัน บอกแล้วมีแต่ใบพันนั่นแหละ บ่มีเงินหน่อยดอก